ช่องคุรีชาแนลค่ะ คุรีชาแนลคนศรีสะเกษค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ช่องคุรีชาแนลนะคะ เป็นคนศรีสะเกษเด้อค่ะ แดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงรำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะได้มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องนะคะ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปแสดงที่ไหนนะคะ เราเมื่อคืนนะคะว่าเว้าถึงเมื่อคืนนะคะเจ็ดประจันบานนะคะ ก็ได้ตามไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเช่นเดิมนะคะ นี่แหละคือความหักความแพงเจ็ดประจันบานก็ไปนะคะพี่น้องเต็มอะหยะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งของเราแสดงอยู่ที่ ปากช่องนะคะพี่น้องไปย่างตลาดปากช่องก็มี FC แฟนคลับ มาถ่ายรูปนำนะคะเมื่อคืนนี้ก็จะเล่าสู่กันฟังว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้อีหยังแน่นะคะสาวน้อย300ชุดนะคะ เมื่อคืนนี้ชุดสีขาวออร่านะคะพี่น้อง ความหักความแพงนะคะเนาะชุดสวยชุดงามมาเต็มมาเต็มเลยนะคะ บอกถึงชุดนะคะ ประเด็นที่สองประเด็นที่คือประเด็นต่างๆที่เราเห็นว่ามีผู้นำเอาพระธาตุมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พระธาตุของพระโมคคัลลาสารีบุตรนะคะ นี่แหละค่ะ ถึงเวลาที่จะให้คนมีบุญ คนที่เอามาให้ก็สั่นเวลาพูดจะเป็นพ่อคนนี้ก็จะสั่น ความดีใจที่ได้พบน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะเอาพระธาตุมามอบให้นะคะ เพื่อให้น้องอุ๋งอิ๋งได้มีเป็นสิริมงคลกับตัวเองและก็กับครอบครัวนะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็รับสวยงามมากเลยพระธาตุนะคะ ก็คือสิ่งเหล่านี้ที่ท่านดูแลรักษาไว้มา 10 ปีนะคะ ท่านบอกว่าถึงเวลาที่จะมอบให้เจ้าของนะคะ ท่านก็เลยมอบให้น้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็มอบให้ แม่หน่อยนะคะพ่อเอกเก็บรักษานะคะ พระธาตุก็คือการที่เราจะต้องปฏิบัติดีนะคะ อยู่ในศีลนะคะ สิ่งดีๆนะคะ พระธาตุก็จะแตกออกมาเป็น องค์ใหม่ๆเพิ่มอีกแล้วก็ส่องแสงมีแต่ความสดใสเหมือนเพชรประกายเพชรเลยนะคะพี่น้อง ซึ่งเราจะคนที่มีพระธาตุครอบครองไว้นี่ก็ต้องปฏิบัติอยู่ในศีลนะคะทำความดีสะสมความดีไว้นะคะ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งนี้สมควรได้รับนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้สร้างนะคะ เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ให้ประวัติศาสตร์ได้ชื่นชมน้องเฮานะคะทำไมถึงได้ชื่นชมนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ ก็คืนของวันที่อยู่ตลาดกิฟซ่านะคะก็ได้รับโล่นะคะของขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะมีแต่สิ่งดีๆเขามาหาน้องนะคะเริ่มตั้งแต่วันนั้นมาแล้วก็เมื่อคืนนี้น้องได้รับพระธาตุพอรับพระธาตุเสร็จก็มีผู้นำมาลัยเป็นเงินนะคะมามอบให้น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะโอ้ยน้องจะเป็นออนซ่อนนะคะออนซอนความน่ารักความเป็นเด็กใสซื่อแล้วก็เป็นเด็กที่รู้กตัญญูนะคะหลังจากน้องใส่ชุดใหม่แล้วพี่น้องเห็นบ่นะคะน้องก็ไหว้นะคะมาไหว้พ่อบอสโจยมนินทร์ของเราพ่อบอสโจก็ทำเป็นบ่เห็นลูกนะคะบ่ฮู้ว่าเพิ่นแกล้งเพิ่นอาจจะมีคอนเทนต์ของเพิ่นนะคะนี่ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกเนี่ยหนูมาไหว้แล้วนะหรืออะไรน้องอุ๋งอิ๋งก็จะลุกพ่อก็เลยมองก็เลยกลับมาไหว้กันใหม่นะคะแล้วก็ไม่ลืมที่จะแตะที่เท้าของพ่อนะคะนี่คือความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ลูกแม่หน่อยลูกพ่อเอกนะคะครูลี่ก็ขอชื่นชมแม่หน่อยพ่อเอกที่ทำให้น้องได้เป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะคะเป็นเด็กใสซื่อบ่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องใดน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักเสมอนะคะแล้วก็อยู่ในใจของทุกคนความน่าฮักความใสซื่อของน้องนะคะกินขาดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะใครเห็นใครก็ต้องรักนะคะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่รักของทุกคนอยู่แล้วความหนึ่งเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองน้องบ่เคยแข่งกับผู้ใดเบิ่งน้องฮ้องเพลงนะคะอยู่หน้าฮ้านคนก็มาหลายหลายนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งโชว์สุดอลังการนะคะ FC ลพบุรีนะคะมาเต็มอะญะนะคะมาเยอะขนาดที่ว่า มองหลังมองหน้าเลยนะคะว่าสุดยอดสุดปังก็คือน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะมาให้กำลังใจหน้าฮ้านมามอบมาไล่ให้ลูกสาวคนนี้นะคะพี่น้องนะคะความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในใจของทุกคนนะคะผู้ใดเห็นก็ต้องฮักเพราะว่าน้องน่ารักเสมอนะคะนอกจากความน่ารักแล้วยังเสียงนะคะเสียงน่ารักการวางตัวได้เหมาะสมสมแล้วที่ได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะคะความน่าฮักของน้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่ในใจเสมอนะคะแล้วก็รักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะภาคกลางก็แน่นภาคตะวันออกก็ล้นอีสานยืนแน่นรางวัลการันตีความสำเร็จนะคะดีใจกับน้องกับครอบครัวแล้วก็กับบอสโจครับนะคะกับบอสโจด้วยนะคะสะออนเสียงนะคะสุดยอดมากๆมาตรฐานยอดเยี่ยมพี่น้องมาตรฐานยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ของแท้บจกตาขวัญใจหน้าฮ้านนะคะขวัญใจมหาชนตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะคะซุปตาน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นเหตุ สังเกตได้อะญะอีกนะคะล้นเวทีเลยนะคะพี่น้องนี่คือรอดูนะคะครั้งแรกที่โคกสำโรงก็คนเยอะนะคะครั้งที่สองบ้านหมี่ก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะสุดยอด FC ภาคกลางให้การต้อนรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ เย้วเย้วดีใจกับลูกสาว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ <laughs> โอ้ยประเด็นนี้ขอพูดนะคะ ขอพูดไปภาพรวมทั้งหมดดีใจหลายดีใจหลายนะคะครูลีกับน้ำตาสิย้อยนะคะ เห็นภาพนั้นคิดไปว่าอู้ถ้าเป็นน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งก็ตื้นตันใจ เช่นเดียวกันกับที่เราเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งก็ตื้นตันใจ เช่นเดียวกัน ที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งมีแต่คนฮักคนหอมมีแต่คนมาให้กำลังใจนะคะ ชุดก็สวยออร่านะคะสาวคนนี้300ชุดนะคะ สุดยอดสุดปังต้องน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อัศจรรย์ใจแห้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะอัศจรรย์ใจแห้ง แต่ใสแต่ใสก็คืนนี้นะคะตามดูนะคะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดยืนหนึ่งอยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหน น้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารักนะคะ น่ารักกับทุกคนนะคะบ่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะ ช่องใดช่องใด ก็ให้ความฮักน้องเสมอนะคะ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขแล้วก็จะรักน้องตลอดไป ขอให้ผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้จงเฮงเฮงปังปังจงเป็นศิลปินหมอรำแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในใจเสมอของพ่อแม่ FC ขอให้ยืนหนึ่ง ขอให้เป็นขวัญใจปีต่อไปทุกปีทุกปีนะคะ ขอให้ลูกเด่นดัง ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ ขออวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งสะออนเสียงนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ มาตรฐานยอดเยี่ยมนะคะ แบบของแท้บ่จกตาเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนกับคนอะญะนะคะ แล้วก็ลงมาจากเวทีกับมายอผู้นั้นผู้นี้นะคะ นี่คือน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ ขอให้ลูกของทุกคนจงมีความสุขแล้วก็ทำหน้าที่เป็นอะไรล่ะคะ หยุดบ่ได้นะคะ เป็นผู้หนึ่งที่วงนะคะ เป็นลูกสาวของเจ้าของวง เป็นลูกสาวของพ่อบอสโจ เป็นลูกสาวของแม่หน่อยพ่อเอก แล้วก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณนะคะ ขอให้เพิ่มความดีของตัวเองสุดท้ายท้ายนี้นะคะ ช่องคุรี่ชาแนลก็ขอฝากช่องเด้อค่ะ ขอจบจากการ เล่าข่าวสู่กันฟังนะคะ ฝากพี่น้องเบิ่งกำลังให้กำลังใจกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ กินบ่บกยกบ่ลงให้ร่ำรวยสุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ